โอ้ ใส่มัด ใส่มัด ใส่มัดกะหลาย เต็มต้นอยู่ ใส่มัด ใส่มัดส้ม ใส่มัดส้ม เต็มต้นอยู่ ใส่มัดส้ม ปรุงเครื่อง ปรุงไป โอ้ย ยายเมื่อยก่อน เก็บผ้ายายก็เมื่อย ซั่วสิได้เบิดหลาว เมื่อยนิดเมื่อยน้อย ซั่วสิได้เบิดหลาว ก็พักไปทำไป สว ยายปวดหลังไหมคะเพื่อนๆ ปวดหลัง นั่นล่ะ มื้อนี้ก็สิกินเมี่ยงหมูกับพ่อใหญ่นี่ล่ะ กินไขมันหลายเนาะค่ะเพื่อนๆ พ่อใหญ่ลาวเอาน้ำอุ่นใส่นำ น้ำร้อนนั่นแหละ น้ำร้อน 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 มากินเมี่ยงหมูนำกันเด้อค่ะ ซั่วสิเก็บผ้าแล้ว พักอยู่ห้าเทื่อ <laughs> สว เนาะค่ะ เพื่อนค่ะ สว กว่าจะเก็บผ้าเสร็จ ว่าสิชวนพ่อใหญ่ไปเฮ็ดเมี่ยงหมูกลางทุ่งนากระโดดโลดเต้น ก็ไปบ่ไหว หว่าง 2-3 อาทิตย์นั่นก็ไข้หวัด อันนี้ก็ปวดหลัง เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังนำเพิ่น เฮ็ดพยุงไปก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีจ้า